สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RexSaga Podcast พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
ท่ามกลางลมร้อนของทะเลทรายโกบีในประเทศมองโกเลีย ช่วงปีคศ 1979 คณะนักวิทยาศาสตร์ ร่วมโครงการระหว่างสหภาพโซเวียตและมองโกเลีย ได้ค้นพบซากไดโนเสาร์ชนิดหนึ่งที่ดูแปลกประหลาดเกินกว่าจะจัดเข้ากลุ่มใดได้ง่าย มันถูกฝังอยู่ใต้ชั้นทรายอายุหลายสิบล้านปี กระดูกบางส่วนโผล่พ้นพื้นทราย ดึงดูดความสนใจของนักสำรวจให้หยุดลงตรงนั้น สิ่งที่ขุดขึ้นมาไม่ใช่สัตว์ดึกดำบรรพ์ทั่วไป มันมีกรงเล็บยาวโค้งราวกับเคียว แขนที่ยาวผิดสัดส่วน และกะโหลกที่ไม่เหมือนกับเทโรพอดชนิดอื่นที่รู้จักในขณะนั้น นักวิจัยขนานนามมันว่า Segnosaurus เกาบิเนนซิส หรือกิ้งก่าช้าแห่งเกาบิน ตามชื่อท้องถิ่นที่พบ ชื่อของมัน Segnosaurus มาจากภาษาละตินว่า segnis แปลว่า ช้า หรือเฉื่อยชา เพราะตอนแรกเชื่อว่ามันเป็นไดโนเสาร์ที่เคลื่อนที่ช้าไม่ดุร้าย แต่ยิ่งนักบรรพชีวิทยาขุดค้นและศึกษามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งพบว่าเจ้ากิ้งก่านี้ไม่ได้ช้าอย่างที่คิดเลย มันกลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในปริศนาวิวัฒนาการของเทโรพอดที่ไม่ได้ล่าเหยื่อ หนึ่งในสมาชิกกลุ่ม Therizinosauria ซึ่งรวมไดโนเสาร์ที่มีรูปลักษณ์แปลกแยก แต่เปี่ยมด้วยเบาะแสทางวิวัฒนาการว่า สิ่งมีชีวิตสายพันธุ์นักล่า อาจวิวัฒน์สู่สายกินพืชได้ การค้นพบ Segnosaurus เป็นเหมือนแสงวาบในทะเลทราย มันเปลี่ยนมุมมองของโลกวิทยาศาสตร์ ที่เคยมองว่าไดโนเสาร์กินเนื้อมีบทบาทเดียว จากสัตว์ล่าอันดุร้าย กลับกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาจสงบ สุขุม และเลือกกินใบไม้แทนเหยื่อแทน จุดเริ่มต้นในโกบี ไม่ใช่แค่การค้นพบฟอสซิล แต่มันคือการเปิดประตูสู่จักรวาลใหม่ของความเข้าใจในสายพันธุ์ไดโนเสาร์ที่ไม่จำกัดแค่เขี้ยวและกรงเล็บ แต่รวมถึงการปรับตัวและการอยู่รอดอย่างมีศิลปะท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลง
หากลองนึกถึงไดโนเสาร์เทโรพอด คนส่วนใหญ่มักจะจินตนาการถึงสัตว์นักล่าอย่าง T-Rex หรือ Velociraptor ที่มีกรงเล็บแหลมคม ฟันซี่ใหญ่ และร่างกายปราดเปรียว แต่สิ่งที่ Segnosaurus มอบให้กับนักบรรพชีวินวิทยา กลับแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ร่างกายของมันช่างย้อนแย้งกับรากเหง้าวิวัฒนาการของตัวเอง มันเป็นเทโรพอดที่ไม่ได้ออกล่า แต่กลับเดินบนสองขาเหมือนพวกนักล่า มีสะโพกคล้ายไดโนเสาร์กินพืช และมีฟันรูปใบไม้ ที่บ่งบอกถึงพฤติกรรมการบริโภคพืชผัก หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ Segnosaurus คือแขนยาวผิดปกติที่มีกรงเล็บขนาดใหญ่ โค้งยาวราวใบเคียว กรงเล็บเหล่านี้อาจดูน่ากลัวราวกับอาวุธ แต่หลักฐานทางโครงสร้างชี้ว่า มันอาจถูกใช้ในการเกี่ยวใบไม้จากต้นไม้สูง หรือเพื่อป้องกันตัวมากกว่าจะล่าเหยื่ออย่างที่เคยเข้าใจในเทโรพอดสายอื่น ขากรรไกรของมันเรียวยาวไม่มีฟันแหลม แต่มีฟันรูปใบไม้เรียงเป็นแถว บ่งบอกถึงการเคี้ยวบดพืชอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีการคาดการณ์ว่า Segnosaurus อาจมีจะงอยปาก หรือ beak แบบเดียวกับนกบางชนิด เพื่อช่วยในการกัดและดึงพืชให้สะดวกยิ่งขึ้น ที่น่าทึ่งคือ โครงสร้างเชิงกราน หรือ pelvis ของมัน มีความคล้ายกับไดโนเสาร์สะโพกนก ซึ่งเป็นกลุ่มกินพืช โดยที่มันยังคงอยู่ในกลุ่มเทโรพอด หรือไดโนเสาร์สะโพกสัตว์ ความย้อนแย้งทางวิวัฒนาการนี้ทำให้ Segnosaurus กลายเป็นตัวอย่างที่ทรงคุณค่า ในการศึกษาการเปลี่ยนผ่านจากสัตว์นักล่า ไปสู่นักกินพืช เมื่อรวมทุกองค์ประกอบ คอยาว แขนใหญ่ กรงเล็บยักษ์ ฟันแบน และสะโพกประหลาด Segnosaurus ดูราวกับสิ่งมีชีวิตหลุดออกมาจากความฝัน มากกว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตจริงในประวัติศาสตร์ แต่ทั้งหมดนี้คือของจริงที่เคยทิ้งร่องรอยไว้ในทะเลทรายโกบี เมื่อกว่า 90 ล้านปีก่อน มันไม่เพียงเป็นปริศนาแห่งรูปร่าง แต่หากเป็นบทกวีแห่งวิวัฒนาการ ที่สะท้อนให้เห็นว่า ความเปลี่ยนแปลงไม่ได้จำกัดอยู่เพียงกาลเวลา แต่รวมถึงร่างกายและธรรมชาติของการอยู่รอดด้วย
Segnosaurus อาจดูโดดเด่นและแปลกแยก หากมองในมุมของไดโนเสาร์สายเทโรพอดทั่วไป แต่เมื่อมองลึกเข้าไปในสายสัมพันธ์ทางวิวัฒนาการ เราจะพบว่ามันไม่ได้โดดเดี่ยวอย่างที่คิด มันเป็นสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มที่มีชื่อว่าเทริซิโนโซเรีย กลุ่มย่อยของเทโรพอดที่มีลักษณะแปลกประหลาด โดยเฉพาะรูปร่างที่ผสมระหว่างนักล่าและนักกินพืช ความย้อนแย้งเหล่านี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์ในยุคแรกสับสนอย่างหนัก บางคนถึงกับเคยเข้าใจผิดว่าเป็นไดโนเสาร์สะโพกนก หรือแม้แต่ญาติของยักษ์ไดโนเสาร์กินพืช อย่างซาโรพอดด้วยซ้ำ ในบรรดาสมาชิกของกลุ่มนี้มีหลายชนิดที่โด่งดัง เช่น เทริซิโนซอรัส เจ้าของกรงเล็บยาวที่สุดในโลกดึกดำบรรพ์ยาวกว่า 1 เมตร เบปิยาซอรัส ซึ่งมีร่องรอยขนคล้ายขนนก และนอร์ทรอนิชิอุสจากอเมริกาเหนือที่บ่งชี้ว่ากลุ่มนี้ไม่ได้อยู่แค่ในเอเชีย แม้จะอยู่ต่างทวีป แต่พวกมันล้วนมีรูปร่างที่คล้ายคลึงกัน คอยาว แขนใหญ่ กรงเล็บโค้ง ฟันแบน หรือบางครั้งไม่มีฟันเลย และมีสะโพกที่ไม่เหมือนใคร ทุกตัวล้วนถูกจัดอยู่ในวงเดียวกับ Segnosaurus การค้นพบ Segnosaurus จึงไม่ใช่แค่เปิดเผยสิ่งมีชีวิตตัวเดียว แต่เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่เชื่อมโยงสิ่งมีชีวิตอีกนับสิบที่เคยถูกเข้าใจผิด เข้าสู่โครงสร้างที่ชัดเจนของเครือญาติอันแสนแปลกนี้ นักวิทยาศาสตร์ยังตั้งข้อสังเกตว่า กลุ่มนี้อาจเป็นหนึ่งในหลักฐานสำคัญ ที่ชี้ว่าสายวิวัฒนาการของนกบางชนิด อาจมีรากเหง้ามาจากไดโนเสาร์กลุ่มนี้เอง โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงจากสัตว์นักล่าที่กลายเป็นสัตว์กินพืช และสุดท้ายวิวัฒน์ไปสู่สิ่งมีชีวิตที่บินได้ในยุคปัจจุบัน วงเทริซิโนซอร์จึงไม่ได้เป็นแค่กลุ่มประหลาดของเทโรพอด แต่มันคือร่องรอยของการทดลองทางธรรมชาติ ที่สะท้อนให้เราเห็นว่า ธรรมชาติไม่จำเป็นต้องเดินทางตรงเสมอไป บางครั้งเส้นทางที่วกวนและสับสนที่สุด ก็อาจนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เช่นกัน เมื่อเรามองลึกลงไปถึงโครงสร้างของ Segnosaurus จะพบว่ามันไม่ใช่แค่แปลก แต่มันคือหลักฐานทางวิวัฒนาการที่เดินออกจากกรอบเดิมๆของคำว่าเทโรพอดโดยสิ้นเชิง โดยทั่วไปไดโนเสาร์เทโรพอดคือสัตว์กินเนื้อ เดินสองขา มีกรงเล็บแหลม และฟันที่พร้อมล่าเหยื่อ แต่ Segnosaurus กลับแหวกทุกกฎ แขนยาวและแข็งแรงผิดปกติ พร้อมกรงเล็บยาวโค้งคล้ายเคียว ความยาวอาจมากถึง 20-25 เซนติเมตร กรงเล็บนี้ไม่ใช่ไว้ล่า แต่เป็นอาวุธป้องกันตัว และใช้เกี่ยวกิ่งไม้ ดึงใบหรือผลไม้ลงมากิน คอยาวและกะโหลกที่ยืดแคบ บ่งชี้ถึงการยืดคอเพื่อกินพืชระดับสูง หรือลึกเข้าไปในพุ่มไม้ ฟันที่ไม่แหลม แต่เป็นฟันซี่เล็กๆ แบบขอบเรียบหรือหยักเล็กน้อย เหมาะกับการบดเคี้ยวพืชมากกว่าฉีกเนื้อ สะโพกและเชิงกราน ผสมลักษณะระหว่างสะโพกของกลุ่มไดโนเสาร์นักล่า กับไดโนเสาร์กินพืช ชี้ให้เห็นถึงการเปลี่ยนถ่านในเชิงสรีรวิทยา แต่นั่นยังไม่ใช่ที่สุด จากการวิเคราะห์โครงกระดูกเชิงอุ้งเชิงกราน นักวิทยาศาสตร์พบว่า Segnosaurus มีระบบย่อยอาหารที่ซับซ้อนกว่าที่เคยคาด ช่องท้องที่กว้าง สันนิษฐานว่าอาจมีกิสาดหรือกระเพาะบด และลำไส้ยาวเพื่อย่อยพืชแข็ง เช่นใบเฟิร์นหรือพืชดึกดำบรรพ์อื่น ๆ น้ำหนักของมันก็ไม่น้อยเลยทีเดียว มีการประเมินว่าหนักประมาณ 1.3 ถึง 2 ตัน และมีความยาวราว 9 เมตร ด้วยขนาดนี้มันอาจไม่ได้ปราดเปรียว แต่แน่นอนว่ามั่นคงและอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมสุดโหดอย่างทะเลทรายโกบี ลักษณะของ Segnosaurus เหล่านี้ เป็นหลักฐานทางวิวัฒนาการที่น่าสนใจ ว่าเทโรพอดกลุ่มนักล่าในตำนาน บางสาขาอาจไม่ได้วิวัฒน์ไปเพื่อไล่ล่า แต่วิวัฒน์ไปเพื่อปรับตัวให้อยู่รอดในโลกที่เปลี่ยนแปลง มันคือการเปลี่ยนร่างจากสายพันธุ์ที่ถูกสร้างมาเพื่อกัดกิน สู่สายพันธุ์ที่ใช้กรงเล็บยาวเกี่ยวกิ่งไม้แทน
การทำความเข้าใจ Segnosaurus อย่างลึกซึ้งจำเป็นต้องขยายขอบเขตออกไปยังครอบครัวของมัน กลุ่มที่มีชื่อว่า Therizinosaria นี่คือกลุ่มที่นักบรรพชีววิทยาเคยปวดหัวที่สุดกลุ่มหนึ่งในประวัติศาสตร์ เพราะพวกมันมีลักษณะย้อนแย้งกับความเข้าใจเดิมของคำว่าเทโรพอด จากนักล่าสู่กินพืช วิวัฒนาการที่พลิกความเชื่อ ไดโนเสาร์ในกลุ่มเทโรพอดโดยมากล้วนเป็นนักล่า แต่ Therizinosaria ซึ่งรวมถึง Therizinosaurus Beipiaosaurus Nothotychus และ Segnosaurus แสดงหลักฐานอย่างชัดเจนว่าพวกมันไม่ได้ล่าเหยื่อ พวกมันมี ฟันหน้าลักษณะเหมือนฟันกระต่ายไว้ตัดพืช ลำตัวใหญ่เทอะทะ ช่องท้องกว้าง รองรับการย่อยพืช กะโหลกแคบ ดวงตาอยู่ด้านข้าง บ่งชี้ว่ามีมุมมองกว้าง เพื่อระวังนักล่ามากกว่าหาเหยื่อ กรงเล็บยาวคล้ายเคียวที่ใช้ป้องกันตัวหรือหาของกินจากกิ่งไม้ ในช่วงแรกที่มีการค้นพบพวกมัน ซากเหล่านี้ทำให้เกิดความสับสนอย่างมาก นักวิทยาศาสตร์บางคนถึงกับแยกกลุ่มนี้ออกจากเทโรพอด เพราะคิดว่าไม่มีทางเป็นญาติกับ T-Rex หรือ Velociraptor ได้เลย แต่เมื่อเวลาผ่านไป หลักฐานทางพันธุกรรมโครงสดก โดยเฉพาะสะโพก แขน และกะโหลก ยืนยันชัดว่า Therizinosaria คือเทโรพอดสายกินพืชกลุ่มหนึ่ง เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของวิวัฒนาการ Segnosaurus ตัวเชื่อมที่ขาดหาย ในกลุ่ม Therizinosaria นี้เอง Segnosaurus ถือเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ เพราะมันอยู่ตรงกลางระหว่าง Therizinosaurus ขนาดยักษ์อย่าง Therizinosaurus กับบรรพบุรุษที่ยังคงมีลักษณะกินเนื้อ เช่น Falcarius กล่าวได้ว่า Segnosaurus คือรอยต่อของการเปลี่ยนผ่าน ที่แสดงให้เห็นว่าการวิวัฒน์ไม่ใช่เรื่องของการไต่ขึ้นที่สูงเสมอไป
แต่เป็นเรื่องของการปรับให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม และวิถีชีวิตใหม่ๆ หนึ่งในลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของ Segnosaurus ก็คือ กรงเล็บของมัน ยาว โค้ง และแหลม ราวกับอาวุธของนักรบ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ มันไม่ใช่นักล่า ถ้าไม่ได้ไว้ล่า แล้วไว้ทำอะไร จากการศึกษาทางบรรพชีวินวิทยา กรงเล็บของ Segnosaurus ยาวได้ถึง 25 ถึง 30 เซนติเมตร ลักษณะโค้งงอเหมือนเคียว ความหนาของกระดูกบ่งชี้ว่ามีความแข็งแรงสูง สามารถรับแรงกระแทกหรือน้ำหนักได้มาก นักวิจัยตั้งสมมุติฐานว่า กรงเล็บเหล่านี้น่าจะถูกใช้ในหลายบทบาท เช่น ป้องกันตัวจากนักล่า ในยุคครีเทเชียสตอนปลาย ทะเลทรายโกบีเต็มไปด้วยนักล่า เช่น ทาโบซอรัส หรือเวโลซิแรปเตอร์ การมีกรงเล็บขนาดยักษ์จึงน่าจะช่วยปัดป้องภัยคุกคามได้ ดึงกิ่งไม้หรือใบไม้ บางครั้งอาหารก็ไม่น่าอยู่ในระดับที่กัดได้ง่าย กรงเล็บอาจใช้ดึงกิ่งลงมา หรือกวาดพืชพันธุ์ให้เข้าปาก ขุดดินหาอาหาร พืชราก เช่น เฟิร์น หรือพืชใต้ดินอาจเป็นหนึ่งในเมนูโปรดของมัน กรงเล็บขนาดใหญ่ช่วยขุดหรือแหวกดินได้ดี แสดงอำนาจหรือหาแฟน เหมือนนกยูงที่มีหาง หรือกวางที่มีเขา กรงเล็บอาจใช้แสดงศักยภาพทางเพศ หรือแข่งกันในฤดูผสมพันธุ์ เมื่ออาวุธไม่ใช่ของนักรบ Segnosaurus บอกเราว่า ไม่ใช่ทุกอย่างที่ดูน่ากลัว จะมีไว้คือฆ่า กรงเล็บของมันเป็นเครื่องมือแห่งชีวิต มากกว่าเครื่องมือแห่งความตาย มันคือหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนว่า วิวัฒนาการไม่ได้สร้างสิ่งของเพื่อใช้งานเพียงรูปแบบเดียว แต่ออกแบบให้สิ่งมีชีวิตใช้มันในแบบที่เหมาะกับสภาพแวดล้อมที่สุด และในทะเลทรายที่แห้งแล้ง แข่งขันกันทุกลมหายใจ การมีกรงเล็บที่ทำได้มากกว่าหนึ่งอย่าง คือความได้เปรียบ
ไดโนเสาร์กลุ่มเทอโรพอดคือกลุ่มที่เราคุ้นเคยกันดีในฐานะนักล่า ไม่ว่าจะเป็นไทเรโนซอรัสเร็กซ์ อโลซอรัส หรือวีโลซิแรปเตอร์ พวกมันคือสัตว์กินเนื้อที่มีกรงเล็บแหลมคม เขี้ยวเฉียบคม และสายตาที่จับจ้องเหยื่อ แต่ Segnosaurus กลับเป็นข้อยกเว้นที่น่าทึ่ง การเปลี่ยนข้างของสายพันธุ์ Segnosaurus เป็นหนึ่งในตัวอย่างของวิวัฒนาการย้อนทาง จากนักล่าสู่ผู้สงบ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าบรรพบุรุษของมันเคยเป็นสัตว์กินเนื้อเต็มตัว แต่เมื่อสภาพแวดล้อมและการแข่งขันเปลี่ยนไป สายพันธุ์อย่าง Segnosaurus ก็ปรับตัวสู่การกินพืช นั่นคือการลดอาวุธ แล้วพัฒนาอวัยวะที่เหมาะสมกับชีวิตใหม่
ฟันแบบแบนนูน ฟันของ Segnosaurus มีลักษณะแบนและเรียงเป็นซี่ เหมือนมีดหั่นผัก เหมาะสำหรับบดเคี้ยวใบไม้และพืชเนื้ออ่อน คอยาว ปากแคบ ช่วยให้เข้าถึงพืชพันธุ์ตามพุ่มไม้หรือกิ่งไม้ได้ดี ท้องใหญ่ระบบย่อยดีเยี่ยม กินพืชได้หลากหลายชนิด รวมถึงพืชที่ย่อยยากอย่างเฟิร์น หรือพืชใบแข็ง อยู่เป็นกินพืชอย่างฉลาด แม้ Segnosaurus จะไม่ได้แข็งแรงที่สุด หรือเร็วที่สุด แต่มันอาศัยความเข้าใจในสภาพแวดล้อมเพื่ออยู่รอด อยู่รวมฝูงเพื่อความปลอดภัย กินพืชหลากชนิดเพื่อไม่ให้ขาดแหล่งอาหาร เดินช้าแต่มั่นคง ไม่สิ้นเปลืองพลังงาน ในยุคที่ทุกสิ่งแข่งขันกันด้วยเขี้ยวเล็บ Segnosaurus เลือกเส้นทางของความนิ่ง สันติ และเฉลียวฉลาด มันไม่จำเป็นต้องล่า เพราะมันปรับตัวจนอยู่รอดได้อย่างมั่นคง และนี่คือความงดงามของวิวัฒนาการ ที่บางครั้งไม่สู้กลับเป็นชัยชนะที่ยั่งยืนกว่า ในช่วงแรกที่มีการค้นพบ Segnosaurus นักวิทยาศาสตร์ถึงกับสับสน เพราะรูปร่างของมันแปลกเกินกว่าจะอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอย่างชัดเจน มันดูเหมือนไดโนเสาร์เทโรพอด แต่กลับมีลักษณะบางอย่างเหมือนไดโนเสาร์กินพืช เช่นท้องใหญ่ แขนยาว ฟันแบน และกะโหลกไม่เหมาะกับการล่าเหยื่อ สิ่งนี้นำไปสู่การศึกษาลึกลงไปในกลุ่มไดโนเสาร์ที่เรียกว่า Therizinosauria กลุ่มนี้คือเทโรพอดสายพิเศษที่หันหลังให้กับความเป็นนักล่า แล้วปรับตัวเป็นสัตว์กินพืชแทน สมาชิกในเครือญาติ ญาติประหลาดแห่งยุคครีเทเชียส Therizinosauria มีสมาชิกหลากหลายที่ต่างก็ประหลาดไม่แพ้กัน เช่น Therizinosaurus ตัวใหญ่ มีกรงเล็บยาวกว่า 1 เมตร หน้าตาคล้ายมนุษย์ต่างดาว เบพิยาซอรัส มีขนคล้ายขนนก ปรับตัวให้อยู่ในพื้นที่หนาวเย็น นอร์ทรอนิคัส ญาติใกล้ชิดที่พบในอเมริกาเหนือ Segnosaurus อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเช่นกัน และถือเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ เชื่อมโยงสายวิวัฒนาการระหว่างกลุ่มเทโรพอดกับนกได้ดียิ่งขึ้น จุดเปลี่ยนทางวิวัฒนาการ Therizinosauria เป็นตัวอย่างของการที่กลุ่มไดโนเสาร์กินเนื้อ เปลี่ยนบทบาทอย่างสิ้นเชิงในห่วงโซ่อาหาร จากนักล่าสู่นักกินใบไม้ จากร่างเพรียวว่องไว สู่ร่างอ้วนกลมท้องใหญ่ จากอาวุธคือเขี้ยวเล็บ สู่อาวุธคือการปรับตัวให้อยู่ร่วมกับธรรมชาติ Segnosaurus จึงไม่ใช่เพียงตัวประหลาดตัวหนึ่ง แต่เป็นหลักฐานทางวิวัฒนาการที่มีคุณค่าสูงมาก ในแง่หนึ่ง มันคือสายใยที่เชื่อมโยงระหว่าง นักล่าดึกดำบรรพ์กับนกในปัจจุบัน และในอีกแง่หนึ่ง มันคือบทเรียนของธรรมชาติที่ว่าทางรอดของชีวิตไม่จำเป็นต้องแข็งแกร่งที่สุด แต่อาจเป็นผู้ที่ปรับตัวได้ดีที่สุด หากย้อนกลับไปในวันแรกที่พบฟอสซิลของ Segnosaurus ท่ามกลางผืนทรายของทะเลทรายโกบี คงไม่มีใครคาดคิดว่าไดโนเสาร์รูปร่างประหลาดตัวนี้จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดประตูสู่วิวัฒนาการชุดใหม่ของไดโนเสาร์เทโรพอด จากเดิมที่เราเชื่อว่าไดโนเสาร์กินเนื้อล้วนมีหน้าที่เพียงล่าเหยื่อ Segnosaurus เข้ามาท้าทายแนวคิดนั้นอย่างเงียบๆ มันสอนเราให้รู้ว่า บางทีการเปลี่ยนแปลงคือทางรอดที่แท้จริงในโลกที่ผันแปร ไอคอน แห่งความยืดหยุ่นทางชีวภาพ Segnosaurus เปรียบได้กับนักปฏิวัติเงียบๆของยุคครีเทเชียส มันไม่ได้แข็งแกร่งที่สุด ไม่ได้ดุร้ายที่สุด ไม่ได้บินได้เหมือนนกในอนาคต แต่มันปรับตัวให้เหมาะกับสิ่งแวดล้อม เปลี่ยนจากสัตว์ล่าเป็นสัตว์เล็มใบไม้ จากแขนที่เคยไว้ฟาดเหยื่อ กลายเป็นเครื่องมือสำหรับดึงกิ่งไม้และป้องกันตัว จากกรามคมเฉียบ กลายเป็นชุดฟันบดพืชอย่างมีประสิทธิภาพ Segnosaurus ไม่ใช่แค่ฟอสซิลที่ฝังอยู่ใต้พื้นทราย แต่มันคือเครื่องยืนยันว่า โลกแห่งอดีตซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะตัดสินเพียงจากรูปลักษณ์ สิ่งที่ดูช้าหรือประหลาด อาจคือผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย และในบางกรณี อาจกลายเป็นก้าวแรกของสายพันธุ์ใหม่ ที่เรายังไม่เคยเข้าใจมาก่อน และนั่นคือเรื่องราวของ Segnosaurus นักกินพืชแห่งแดนโกบี ผู้พาเราเดินทางจากคำถาม สู่วิวัฒนาการ จากตัวประหลาด สู่ตัวแทนแห่งการเปลี่ยนผ่านของโลกยุคดึกดำบรรพ์ และพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ RexSaga Podcast เราจะพาคุณย้อนเวลาสำรวจเงาดำของไดโนเสาร์ตัวต่อไป ที่คุณอาจไม่เคยรู้จักมาก่อน
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ